ตอนนี้ผมอยู่ของพม่าแต่ผมไม่สายนะทหารพม่าเพียบนะ ไม่รู้เหตุเกิดเหตุอะไรขึ้นเพราะตอนนี้เวลาประมาณ เที่ยงกว่าๆนะผม น้ำสายขึ้นฝั่ง ดูกันแบบสดๆนะผม นี่ทหารพม่าตอนนี้ผมอยู่ฝั่งพม่านะผม น้ำสายขึ้นมาละ โอ้ สดๆนะผม ทหารพม่านะ น้ำสายนองร้านแลกเงินในนี้ผมเคยมาร้านแลกเงินนะตอนนี้น้ำสายขึ้นมาละ ฝั่งพม่านะผม ให้ดูกัน น้ำสายขึ้นมาตอนนี้ผมอยู่ท่าขี้เหล็กละ ตัวนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าน่าจะมัน ดู เคยมาร้านแลกเงินตอนนี้วันก่อนผมมาแลกเงินตรงนั้นนะนี่ฐานฐานพม่านี่เขาสั่งละมากันทัวร์ละน่าจะมาช่วยกันขนรถตอนนี้กำลังขนรถออก น้ำจะขึ้นไว้นะผม เอาละ ที่รับผักรถเขา ทหารพม่ามาละดูครับผม เดี๋ยวกัน ตอนนี้รถติดนะผมสะพานหัวติด รถติดนั่นมากๆเลยไปละ เอาละ น้ำล้นเร็วนะผม ดูละ น้ำทะลักเข้าหมู่บ้านเขา
ไปตำรวจเข้าไปแล้วล่ะ
เออตัวนี้จะเป็นที่ที่ฝากรถเขาเนี่ย แล้วก็ขายของร้านแลกเงินด้วยตัวนี้เหล็กครับผม
ต้มนมก่อน
ตรงนั้นที่จำบัดเขาทีนี้ กำลังเอาละ ทหารโลกอลุยละ น้ำล้นนะผม เดี๋ยวฝั่งไทยไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกัน จะได้ผมมานะผม
ไอ้ไลฟ์สดยา
ครับผมตอนนี้นะฮะเกือบจะสดๆนะผม คนติดรถติดด้วยตอนนี้ อ่าคนก็เต็มรถก็ติดด้วย สงสัยที่ทำบัตรเขาคงจะท่วม ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าตอนนี้ อ่าตรงนี้เขตนี่เคยนะร้านแลกเงินด้วยร้านรับฝากรถด้วย ตอนนี้ปกติก็เป็นที่ อ่าสองล้อสามล้อก็จะอยู่นะผม ตอนนี้หัวหัวรถติดนะ ผมดูกันสดๆเกือบจะสดๆนะ อ่าพม่าเขา มากันละโน่นมาเป็นลำรถรถติดนะผมถ้าคิดอะไรเขาว่า อ่า ครับผม อ่าตรงนี้ก็เคยเป็นที่ จอดรถเขารถ เดี๋ยวจะได้เห็นน้ำสายนะ น้ำสายอยู่ไกลอยู่ ตอนนี้รถรถติดผม รถติดเลย
เป๊ะๆน่ะเป๊ะ
ยังไปไม่ได้นะผม
เป๊ะ
ผมดูกันนะ คนประเบียดกันตรงนี้นะผม ขาออกเดี๋ยวดูต่อนะผม ครับผมเวทีนี้ตอนนี้น้ำสายขึ้นแล้วผม ล้นละ อ่า พม่านี่ตะกี้อยู่ฝั่งโน้น
အေးငါပြောလိုက်မယ်ကလေးမ
น้ำท่วมแล้วผมลานจอดรถเขา อ่าล้นฝั่งละล้นตรงนั้นมาแล้วผม อ่า กว่าจะผ่านมาได้ตะกี้รถติดผมฝั่งพม่ากับน้ำท่วมแล้วพอดี อ่ามีทหารพม่ามาเพียบครับผมเต็ม ฝั่งพม่ามาช่วยขนของตะกี้ฝั่งโน้นอย่างที่เห็นนะน้ำท่วมเขาขน อ่าตอนนี้รถรถเขาออกไปทันนะรถ นะ ดูน้ำสายผม ฝนน่าจะตกเมื่อคืนนะเยอะ ดูน้ำสาย ที่เขากำลังสร้างคันกั้นนะผม ดูนะ ตอนนั้นฝั่งพม่า ครับผมตอนนี้ฝั่งพม่านะน้ำสาย ไหลไหลเชี่ยวนะผม โน่นสายเริ่มจอยล้นละ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งโน้นนะแต่นี่ฝั่งพม่าอยู่ ใครที่เขากำลัง อุดน้ำนะอยู่มาอยู่แบบนี้ โน่นน้ำท่วมเต็มแล้วผม ผมมาดูต่อมาดูฝั่งนี้ตอนนี้น้ำกำลังทะลักขึ้นนะผม อ่าเห็นแล้วรถรถแมคโครนี่ช่วงนี้เขากำลังทำอ่าก่อนี่ตรงนี้นี่เขาเอาถอยมาทางโน้น ไอ อ่าน้ำทะลักไหลเข้าตรง อ่าแถวนั้นท่าล้อนะฮะ อันนี้ให้ดูแถวไป ฝั่งไทยนะผมตอนนี้น้ำ น้ำสายขึ้นนะผม สดๆนะตอนนี้ เกือบจะสด เรียบร้อยเกาะทราย เมื่อวันช่วงก่อนที่เขากำลัง <coughs> เอาคันกั้นดินออก ฝนตกเยอะน้ำมาพอดีนะผม ตอนนี้ จะดูละ ทางการไทยก็น่าจะมาดู แต่ฝั่งพม่าตะกี้ตะกี้นี่เขากำลังขนรถจักรยานขนรถออกน้ำขึ้นสะพานผม ทางท่าขี้เหล็กตะกี้นะฮะ ทหารพม่านี่เต็มเพียบ อ่าตอนนี้นะตรงโน้น เกาะซ้ายไม่ละคนนี่น่าจะเตรียมตัวนะ ถ้าถ้าล้นตรงนี้ไป เดี๋ยวดูฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ให้ดู ข้ามมาฝั่งนี้ <coughs> สายลมจอยร้านอาหารริมน้ำ ช่วงก่อนนี่เห็นรถแมคโครเขาขุดอยู่ตอนนี้ ไปแล้วครับผม น้ำสาย แรงนะฮะ ขุ่นด้วย มีตอไม้มีอะไรต่อมีอะไรนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะจะเห็นตอไม้นะผม เห็นขอนไม้ตอไม้ไหลมานี่น่าจะ กลัวกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะเห็นเห็นเห็นได้เปล่า ครับผม เป็นขยะ อ่า เป็นทั้งขยะเป็นอะไรจะมีอะไรครับผม น้ำขุ่นขัก ต่อไปต้นไม้ ท่อนไม้ ข้างบนโน่นอ่า ถ้ามาจมนะขึ้นไปข้างบนโน่น หัวฝายนะสายลมจอยนะ โน่นฝั่งพม่ารถเต็มละรถ เหลือครึ่งคัน ออกไม่ทันนะอ่าครึ่งคัน โน่นคน อ่าครึ่งแอลละตัวโน้น ฝั่งพม่าตะกี้ขึ้นไปถึงแถวที่เขาแลกกันนะพอดีทหารเขาลงเต็มเพียบตอนนี้ ทหารฝั่งพม่าเต็มเพียบแล้ว นี่แม่สายวันนี้นะผม สาราหาเมืองมาให้ดูแบบสดๆนะผม ครับผมเดี๋ยวดูต่อ ผมต่ออีกนะตรงนี้นะถนนเข้าไปก่อทราย ไม่ต้องขนนะช่วงก่อนนี่เห็นเขามีคันกั้นน้ำตัวนี้เขาเพิ่งเอาออกนะออกไม่กี่วันนะผมสังเกตได้แล้วก็เห็นว่าฝนตกกลางคืนน้ำท่วมนะ ไฟละทะลักไฟโน่นนะ เออน้ำน่าจะตกด้านบนแรงนะผมนี่ทหารไทย มาดูความเรียบร้อยตอนนี้ ครับผม อ่า ใต้สะพานนะ อ่าใต้สะพานนะตรงที่น้ำไหลเข้าไปนี่จะเข้าไปเกาะทรายชุมชนเกาะทรายไม่ต้องขนนี่ โน่นเริ่มขนของกันละ <laughs> ครับผมเริ่มจะขนของกันละ แต่ฝั่งพม่านี่ขนหนีกันเพียบฮะตะกี้ผมไปดูละ ทหารพม่านี่ลงบางรถเครื่องนี่ออกไม่ได้รถเก๋งก็อยู่เป็นครึ่งคันนะสดๆครับตะกี้ผม ถ่ายไปอยู่นะผม เดี๋ยวดูต่อนะฮะแม่สายแม่สายนะ น้ำท่วมอีกละน่าจะท่วมนะครับผม เดี๋ยวดูต่อ มาดูที่สายลมจอยนะฮะเกือบจะสดๆครับผม รถไปมาได้ละ รถก็เขาไม่รู้นะก็ขับกันลงมากันแล้วก็ตอนนี้ไปไม่ได้ผมจะมีทหารนะจะมี อ่าเขาดูแลอยู่กำลังให้ให้รถกลับ แล้วก็รถติดด้วยนะผม ดูสายลมจอย โน่นเขาโบกมือไปไม่ได้ อ่ารถตักใหญ่ที่กำลังมานะผม ไกลๆหน่อย ไปไม่ได้นะผม สายลมจอยนี่ท่วมละนี่ นี่จะเข้าไปสายลมจอยถนนสายลมจอยนะผม รถตักใหญ่เข้ามา เข้าไปไม่ได้ทหารก็ไม่เข้าแล้วก็รถเขาไม่ได้แล้วเพราะเขาปิดตรงนี้แล้วแล้วก็รถก็มาติดตรงนี้นะผมแล้วก็ ด้านหลังก็ไม่รู้แล้วก็ ตอนนี้ทหารก็กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ โน่น ก็เอารถแบ็คโฮออกก่อนนะ เพราะว่าน่าจะเดี๋ยวน้ำจะขึ้นสูงอาจจะขึ้นสูงตอนนี้ขึ้นมาสูงแล้ว เขาปิดสายลมจอยไปไม่ได้แล้ว โน่นรถแบ็คโฮ อ่ารถนี่รถไม่รู้นะนี่เขาเขาเขาค่อยค่อยถอยกลับแล้วผมไปไม่ได้แล้ว สถานการณ์ตอนนี้แม่สายทั้งฝั่งแม่สายทั้งพม่านะผมแต่กี้ฝั่งพม่าก็ดูนะผมแต่นี่เขาจะเริ่มจะไล่รถย้ายรถละ น้ำน่าจะมาแรงนะผม อ่ารถเนี่ยโอมา ขั้นบนกัน เขาถอยกลับละ ผมมาดูครับมาดูสถานการณ์นะตอนนี้บ่ายโมงประมาณบ่ายโมงอ่ะ รถ ตอนนี้เขารถที่ออกรถที่เขา สองสามวันก่อนเขาได้ขุดนะขุดที่กำลังจะลอกคลองกำลังจะอะไรจะมีอะไรนะ น้ำน่าจะมาแรงนะผมน้ำมาแรงนะฝั่งฝั่งพม่านี่ทหารวิ่งกันวุ่นๆนะตะกี้ ทหารพม่าวิ่งกันวุ่นรถกัน ขนกันออกแทบไม่ทันนะผมตรงตรงนี้นะนี่ของฝั่งไทยนะ นนตลาดสายลมจอยทหารก็ลงเหมือนกัน นี่รถทหารเหมือนกันเนี่ยทหารลงพื้นที่แล้ว ระบบที่ท่าขี้เหล็กอะ รถเขา เขาไม่ให้รถเข้าไปแล้วครับผมไปไม่ได้แล้ว รถใหญ่ต้องออกมาแล้วผมน้ำท่วม แม่สาย ฝั่งพม่ารถติดผมวันนี้ทำไมแปลกวงเวียนรถติดทหารพม่านี่เต็มเพียบฮะที่แม่สายนะผม ที่เขา ครับผมดู ด่านพรมแดน แม่สายในวันนี้สถานการณ์น้ำท่วมนะผม ก็ เวลาประมาณบ่ายกว่านะ น้ำขึ้นน้ำสาย ครับผมจะดูต่อ ครับผมดูต่ออีกนิดหนึ่งนะก็ตอนนี้อยู่ที่นะหัวสะพานแม่สายฝั่งไทยนะผม รถติด โน่นอ่ารถไอ้แมคโครรถตักดินรถขุดดินนี่เขาเคลื่อนย้ายออกจาก อ่าแถวแถวใต้สะพานนะกระกระจมกระออกมาก็น้ำกำลังขึ้นใหญ่นะผม อ่าสายลมจอยนี่ไปไม่ได้ละ ฝั่งพม่าโน่นก็กะนี้ตะกี้ก็ขนของดีนะกันแบบวุ่นๆนะผม แล้วก็ใต้สะพานก็ไปไม่ได้นะแล้วก็ไอ้ตรงใต้สะพานก็เขาก็เอาออกนะมันฝนน่าจะตกตอนกลางคืนนะผมแม่สาย น้ำขุ่นคลัก ฝั่งพม่านี่วันนี้ตะกี้ไปที่ทหารกันเพียบนะ ครับผมจะดูต่อนะ